เขาปรับนะเขาปรับนะมึงอะไรเขาปรับมึงนะเขาให้มาชุบเขาปรับนะเขาปรับนะ
วิ่ง
เขาปรับเฮ้ย
อะไรเปิดตะควยอะไรวิ่งเปิดตะควยอะไรวิ่งเปิดตะควยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
เป็นควยอะไรอ่ะ
เอาเฮ้ยเคลียร์น้องหน่อยเคลียร์น้องหน่อยเคลียร์น้องหน่อย
กูไม่เคลียร์
มากเหรอไอ้เหี้ยมึงคุมน้องมึงด้วยตั้มไอ้สัส
กูไม่คุมเป็นควยอะไร
น้องมึงโซ่หลุดเหรอไอ้ควาย
กูไม่คุมเป็นควยอะไร
ไม่ผมขอโทษพี่
ไม่ต้องไปเหี้ยไอ้สัสเหี้ยมึงเหี้ยอะไรควายไอ้เหี้ยอะไร
เราเพิ่มมันนี้ไปนิดนึงก็น่าจะรู้แล้วตามแผนละไม่อยากพูดอะไรเยอะก็ชนะไปแล้วอ่ะ แค่นั้นแหละ เอาไฟใหม่เลย reset นะ reset นะ
แก้วเปมา 20 บาท ไม่เป็นไรเอาใหม่นะ ลูกสู้สู้
ได้ครับ ดูเรื่อง ใครลำอะไรผมลำหมดนะ ผมไม่รู้นะ พิมพ์อะไร สัว
ไปจอดแต่ไปตามไปจอดแต่ไปตามจอดนะ
แค่นะแป๊บนึงนะ
ๆตรงนี้ได้มันจอดตรงพี่อ่ะ
เอ้ยข้างหลังอ่ะ
ใครอยากพิมพ์กดซับนะครับ
ตั้มไอ้หันหัวอะไรพี่มันอยู่ด้านหลัง
อือหือ แรกตึง <coughs> ขาดใครไม่มาปะ
ยัง
โอเค หันเลยถึงไม่มีผลที่เราหันให้มาเลย
มุมร้อยเหมือนกันไอ้เหี้ย
คิดเยอะ
ที่กลางไฟอะที่เพื่อนแบบว่าน้อยอะเพราะว่าเพื่อนแม่งกำลังดึงศพไปกักอยู่ไว้เยอะ
มันต้องแพ็คก่อนต้องสั่งแพ็คอะ
ใช่ใช่เมื่อกี้บอกแล้วพยายาม
ถ้ายื้อถ้าไม่ตายนะเพื่อนกลับไปเติมทันชนะเรา
เอ้ยพยายามแบบดูเกมมาแบบเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งดูแบบหันซ้ายหันขวาแม่งมีคนเดียวอ่ะมึงก็ควรถอยออกมา
ไอ้มันจะเป็นสองรอบใช่ไหมเมื่อกี้มันจะเป็นรอบที่สองที่เราไฟกันหน้ารถอะจริงๆก็ควรกลับมานะเอาใหม่นะไม่เป็นไร
รถใครอ่ะ
มันนี่แบบ
รถใครไม่จอดดีๆน้อง
พร้อมแล้วพร้อม
จอดดีๆไม่จอดดีๆคนอื่นนะคนอื่นนะครบยัง
ผมละผมมาหลัง
เฟอร์ใครเฟอร์ใครเฟอร์ใครขับมาจอดดี ไอ้มี่ขับมาดีๆดิ
นี่
มันเหม่อเปล่างั้นอะ
ครบยังครบยังเพื่อน
รอไอ้มิดอยู่ปะเนี่ย
พี่
กดวอลค้างได้เลย
รอค้างดิ ไอ้มี่มันมายังอ่ะมันอยู่แล้วใช่ปะ
อยู่พี่อยู่
อยู่
เอาใหม่นะไม่ประมาทนะเคปะ เดี๋ยวเรามาลงอ่ะเดี๋ยวเรามาลงปุ๊บเราลงตามเลยแค่นั้นเอง
ฮัลโหลพละเวลาเล่นตั้งแต่ต้นไฟพยายามอย่าเพิ่งด่าได้ป่ะแบบอยากให้โฟกัสเล่นก่อนบางทีแบบแม่งหลุดโฟกัสอะ
ลงนะ
มาลงมาลงมาลงพี่ตั้ม
ไปเดี๋ยวลงเลยน้อง
กักซ้ายมือนะกักซ้ายมือเรานะกักซ้ายมือนะ
เลยฟอกไอ้วะ
มันวิ่งอ้อมมาถ้ามันวิ่งอ้อมมาพี่
ไอ้มี่พยายามพูดซ้ายกลางนะให้ดึงศพอ่ะ
กักซ้ายมือนะกักซ้ายมือนะมา
ตามพี่เวสตามพี่เวสตามพี่เวส แหวกไปเหมือนเมื่อกี้นะพี่เวสรอหน่อยนะรอหน่อยนะแต่ว่าแหวกแบบเมื่อกี้สวยแล้ว
อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะอย่าประมาทนะชนะได้
พยายามอย่าเพิ่งรีบด่าเวฟเสียงต่อกันนะเวฟเสียงต่อกันนะ
เฮ้ยพี่เบสพี่เบส
เฮ้ยเบสเอาแล้ว
ไป
ตายแล้ว
ครับ
เอาสภา คืออะไรและนี่คือ
ไหมครับเนี่ย
เล่นอยู่ครับ
อะไรนะครับ
อะไรสภาพพี่
มันคูดาว47นะครับผมมาถามว่าจะยกเลิกไหม
สภามาคุยเรื่องครูดาวครับ
มันเปิดไปแล้วเนี่ย
มึงไม่มึงไม่ให้เกียรติสภาเลยเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
แล้วเป็นเหี้ยตัดแล้ว
เดี๋ยวมันเฮดพอเดี๋ยวมันเฮดเดี๋ยวมันเฮดพอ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 
มาขึ้นรถ
ไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อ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 ยเลยไม่ต้องตีฟังกูในวันนี้ไม่ต้องปล่อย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 ไปเลยต้องเล่นในเยี่ยเรือได้ขยะคุยปล่อยเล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 ย
เลยให้มันตีเลย
ปล่อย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 
ปล่อยไปเลย
ให้มันตีไปเลยให้มันตีไปเลยให้มันตีไปเลยให้มัน
บาแล้วบาแล้ว
ปล่อยไปเลย
ไปเลย
บาแล้ว
ไม่ต้องไปทำอะไร
มุมผมมาเขาวิ่งมาตีพวกผมก่อนเลยอ่ะมันได้เหรออย่างเงี้ย
มันมาเปิดทำครัวอะไรวะเหี้ยบ้า
เดินโง่ๆมาเปิดไอ้ควายคนไหนวะไอ้สัตว์
ตีเขาปรับนะเขาปรับนะมึงอะไรเขาปรับมึงนะเขาให้มาชุบเขาปรับนะเขาปรับนะเขาปรับเฮ้ย
อะไรเปิดทำครัวอะไรวิ่งมาเปิดทำครัวอะไรวิ่งมาเปิดทำครัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
เป็นครัวอะไรอ่ะ
เอาเฮ้ยเคลียร์น้องหน่อยเคลียร์น้องหน่อยเคลียร์น้องหน่อย
ไม่เคลียร์
ไม่ด่าพ่อ
แม่งเลยมึงยังด่าแม่งเลยมึงไปคุยอ่ะ
เฮ้ยพอแล้ว
ไอ้ควายไอ้เหี้ย
พอบอกเพื่อนพ่อหน่อยพ่อหน่อยพ่อหน่อย
ชุบให้หน่อยได้ไหม โหลครับเดี๋ยวรบกวนขอรีไฟอีกใหม่นะคะแป๊บนึงนะ
เจนครับเจนครับบอสโฟนเจนครับ
ผมแวะเข้ามาชุบให้ใหม่หน่อยครับ
พี่เมฆพี่เมฆ
ไอ้เหี้ย
อะไรผมไม่รู้ผมไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้มีอะไร
หายแล้วมีคน
อ่านเอ้ย
นะในบอสมึงร้อนขนาดนั้นมาด่าเลยมึงอย่าหลอนอย่าหลอนมาด่าแล้วของมึงอยากด่ามากๆเหรอไอ้สัตว์อยากด่ามากๆเหรอไอ้เหี้ยมึงคุมน้องมึงด้วยตั้มไอ้สัตว์
กูไม่คุมเป็นคุยอะไร
น้องมึงโซ่หลุดเหรอไอ้ควาย
กูไม่คุมเป็นคุยอะไร
ไม่ผมขอโทษพี่
ไม่ต้องไปเถียงมันมีแต่ผู้ปัญญาอ่อน
ผมไม่รู้
ฟอร์มผู้ดีอีกแล้วไอ้เหี้ยแก๊งมึงก็ด่าพ่อด่าแม่งไม่เห็นเหรอ
ไอ้ควายดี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 
อะไรเนี่ยมึงคุยกันเป็นเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรควายไอ้เหี้ยอะไร
มารยาทไม่มีไอ้สัตว์ฮะมารยาทไม่มีมาสอนการสายขยายโง่ไอ้เหี้ยไอ้ขยะ
เฮ้ยน้อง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 หยุดหยุดได้ป่ะหยุดหยุดเราขอแบบกูขอเงียบเงียบเออพอแล้วไม่ต้องเถียง
เฮ้ยมึงฟังกันหน่อยดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยไอ้ก้ามึงจะไม่ฟังนี่มึงไม่ต้องมาคุยแล้วไอ้สัตว์
ไม่ต้องเล่น
เรื่องเหรอ
ยุติไปเป็นเหี้ยอะไรกลับไปเลยไม่ต้องเล่น
สภาแม่งโง่ชิบหายไอ้เหี้ยความผิดแม่งนะแม่งเออเว้ยห่วย
มันลงมาตีอยู่แล้วเขาก็ต้องปลดอยู่แล้วไม่รู้จะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออไม่แล้วเล่นหน่อย
คุยดีกว่า
ไม่อย่าเพิ่งพูดอะไรนะไม่มึงเงียบเงียบก่อนนะไม่ต้องพูดอะไรพวกมึงเงียบเงียบเลยมึงทุกตัวเลยนะไม่ต้องพูดอะไรนะมึงเงียบเงียบกันเลย
มึงต้องทำยังไงอ่ะ
ฟัง
เสียงตัดปะเสียงกูไม่
ไม่งั้นก็พักไม่ต้องเล่นมันไม่พร้อมเล่นอ่ะสภาพอ่ะ
ไม่มี
ไอ้สภาพมันเป็นยังไงอ่ะ
คือทั้งสองแก๊งลงกันมาครับก่อนที่ cooldown หมอจะหมดก็เลยลงมาถามในเรื่องของกากินังก่อนว่าอ่ะเราจะปลด cooldown ไหมอ่ะทางกากินังบอกว่าปลด cooldown ครับผมเลยจะมาแจ้งทางไดมอนเฮดว่า อีกฝั่งหนึ่งจะปลด cooldown เพราะว่า cooldown หมอมันหมดตอน สามทุ่ม47เขาจะ fight กันประมาณ สามทุ่ม44ถึง45ครับมันเหลืออีกตั้งหลายนาทีผมก็ต้องแจ้งก่อนทั้งสองฝ่ายว่าทั้งสองแก๊งจะปลด cooldown แต่พอทั้งสองแก๊งก็บีบกันเข้ามาแล้วก็ตี fight กันครับก่อนที่จะ หมอจะประกาศยกเลิก cooldown
มันมีหัวดำมาเปิดครับวิ่งมาเปิดครับหัวดำๆอ่ะ
แบบว่าหนูเห็นแก๊งเขาเริ่มตีกันแล้วหนูก็เลยบอกนะบอกว่าหนูประกาศยกเลิก
ไม่
พี่ตาครับเอาจริงๆแล้วครับปกติอะเวลาเรื่อง cooldown เงี้ยปกติว่าสมมติพวกแบบว่าลงเงี้ยก็จะประกาศให้เลยเท่าที่ผมรู้สึกนะมันจะ ไม่ได้แบบว่ามันขับถามเลยถ้าพูดตามตรงนะครับ เพราะอย่างเมื่อกี้เปิดหรือมันก็ลงทั้งคู่ครับแล้วพอสภาขับไปฝั่งกากีนังแล้วก็ขับมาฝั่งผมอะ มันก็เป็น timing ที่เหมือนพวกผมมาโดนเบรกเพราะผมมาโดนเพราะว่าเขาขับมาทางผมต่อไงครับ แต่ว่าถ้าพูดเรื่องพูดเริ่มตั้งแต่แรกคือ เหมือนมันเป็นเอาเป็นว่ารู้กันอยู่แล้วครับว่าถ้ามันลงเนี้ยก็จะประกาศปลด cooldown ให้เลย แต่อย่างเมื่อกี้เหมือนแบบ ผม แบบว่ามันขับมาแบบจังหวะไม่ค่อยแบบว่านี่เท่าไหร่ก็เลย
timing มันนึกว่าจะตีกันแล้ว
ใช่ใช่ครับ
แต่สภาไม่กล้าปลดให้กลัวแบบอีกฝ่ายหนึ่งไม่พร้อมมาเดี๋ยวโดนลำ
เหมือนมันแค่ผิด
ประมาณนั้น
ผิด timing นิดนึงอะครับ
แล้วตอนนี้คือดูจากการด่ากันแล้วอะมันโอ้โหมันเล่นแล้วจะเล่นกันต่อจริงๆเหรอ คุณทำใจได้กันจริงๆใช่ไหมจะไม่มีใครโดนอะไรใช่ไหม ลองอันนี้ลองถามน้องๆในแก๊งตัวเองก่อนนะ
พวกผมเล่นต่อได้ครับ
ถ้าเล่นเอาสนุกเล่นเอามันเล่นได้แต่ว่ามึงต้องไม่ด่ากันอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยคนนี้โดนด่าว่าพ่อมึง
ใช่ครับคนบ๊อบขาวครับเกินไปหรือเปล่าครับผมว่าแค่เล่นเกมนั้นมันถึงขั้นนั้นเลยเหรอครับ
งั้นไอ้ผิดก็ว่าไปตามผิดเลยครับ
มันไม่ตั้งใจมันขอโทษแล้ว
ผมเห็นที่เป็นหัวแก๊งนี้ไม่เห็นเตือนอะไรเลยครับ
ผิดว่าไปตามผิดอะไรเงี้ยคือรอบที่แล้ว
ตั้งใจเลยแหละรอบหน้า
อันนี้คือแบบว่าไม่ได้หยิบเรื่องเก่ามาพูดแต่แค่พูดให้ฟังว่ารอบที่แล้วผมก็ไม่ได้แจ้งเพราะว่าก็อยากเล่นกันตีกันก็เล่นกัน คิดว่าตั้มน่าจะเตือนคนนั้นไปแล้วอันนี้คนเดิมหรือเปล่าที่
คนใหม่พี่คนใหม่นี่คนใหม่ไอ้บ๊อบขาว
มันพูดแล้วมันก็ขอโทษพอดีเลย
ไอ้หลุดตามกฎประเทศว่ากันไปแต่สุดท้ายถ้าไปเคลียร์กันเดี๋ยวขอโทษขอโพย
ไอ้ก้าไม่ต้องพูดกูผมไม่ต้องพูดไง
แต่ตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันเคลียร์กันลงหรือไม่ลงยังไงแล้วแต่ทุกคำหลุดถ้าไม่แจ้งสภาปรับคำละล้านแล้วกัน เฉพาะคำที่มันหลุดเป็นกฎนะถ้าสมมติเอ็มไปเคลียร์กันทีหลังว่าพี่ผมไม่แจ้งหรอกไม่อะไรขอโทษขอโพยกันแล้วแล้วกันแต่มันจะมีโทษปรับคำละล้านนะ อย่างน้อยๆมันต้องมีติดไปนวมกันหน่อยไม่งั้นมันด่ากันแล้วก็ไปเคลียร์กันตอนจบอะ ตรงนี้เราโอเคไหม มันจะได้ไม่หลุดกันอีกหรือถ้าหลุดผมขอคำละล้าน หรือไม่งั้นก็ต้องตามกฎประเทศมี2ช้อยให้เลือกถ้าหลุด
ต้องถามกากีนังนะครับเพราะว่ารอบนี้ผมฟังผมผิดไง ครับพี่ตา
ได้ไหมการกินเอาแบบนี้ก่อนได้ไหมวันนี้ค่อยว่ากันแต่ว่าต่อไปเนี้ยไม่เอาแล้ว ถ้ามีอีกถ้าไม่ตามกฎประเทศก็คือคำละล้านเท่านั้น ไม่มีเคลียร์
โอเคครับ
ครับโอเคครับตามนั้นนะครับแยกย้ายเดี๋ยวสภา
ทั้งสอง
ประกาศปลดเตรียมตัว
ทั้งสองแก๊งรบกวนถ้าจะ fight กันรบกวนแจ้งสภานิดนึงว่าปลด cooldown ครับทางสภาจะได้แจ้งโอเคครับ
รอสักครู่นะสภา
เป็นการทำงานครับมันเป็นการทำงาน
ผมขอโทษที่ผมไม่ดีผมไม่รู้พี่เมื่อกี้ขอโทษครับ
มึงมองหลังหน่อยดิมึงเปิดที่อะไรวะ
อะไรขอโทษพี่ขอโทษครับ
กูขอพูดนิดนึงนะเรื่องคำพูดอ่ะกูโดนหักกูโดนด่าเรื่องอะไรแบบนี้ตลอดอ่ะคือกูต้องสอนพวกมึงที่แบบอายุกันเท่านี้เลยเหรอว่าอะไรไม่ได้อะไรอ่ะมึงใจเย็นกันหน่อยดิเฮียขอร้องเลยอันนี้กูขอร้องเลย
เว้ยเฮีย
จริงๆจริงพี่ขอร้อง
เขาเตือนเขาเตือนสติพวกมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ฟังเลย
มึงไม่ฟังกันอ่ะ
ได้พอแล้ว reset
คือกูจะบอกอย่างนี้นะว่าตอนที่มึงด่าพ่อมันไปแค่ไม่กี่วิมันไม่ได้ช่วยอะไรให้แบบรู้สึกดีขึ้นอ่ะมึงเล่นให้ชนะดีกว่าเชื่อกูขอร้องเลยมึงด่ามันไปเนี่ยมึงด่ามันตอนตายด่าคำแบบปกติอ่ะพอเว้ยอันนี้กูขอร้องเลยแบบมึงอย่าบ้าเกินเว้ย
พี่มันหลุดพอแล้ว reset
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่
ไหว
reset นะเว้ย reset นะเว้ย
มา
ชนะนะพี่
ไหวไหวจริงไหวจริง
น่าจะร้อนกันแล้วนะตอนนี้มาเครื่องติดได้แล้วนะ
โฟกัสหลายๆอย่างนะ
มา
เล่นตาม
เฮ้ยฟังกูนะฟังกู reset reset ได้หมดเลยเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมไอ้เหี้ย reset เลย
กักศพซ้ายมือนะ
มา
มาได้อยู่แล้ว
มา
<laughs>